สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในหัวข้อความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ขีด และก็กรัมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความสัมพันธ์ของขีดกรัมและกิโลกรัมกันก่อนค่ะ 1 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะนักเรียน 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมค่ะ และ 10 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะ 10 ขีดเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเองค่ะ มีต่ออีกค่ะว่า 1,000 กรัมเท่ากับกี่กิโลกรัมคะนักเรียน เท่ากับ 1 กิโลกรัมค่ะ ดังนั้น 10 ขีดก็จะเท่ากับ 1 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ของขีดกรัมกิโลกรัมนักเรียนได้เรียนรู้ไปเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เราจะมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยกิโลกรัมและขีดกันค่ะ ปูหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีด ปูหนักกี่ขีด เรามีวิธีคิดดังนี้นะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะนักเรียน 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด ถ้า 2 กิโลกรัมราคาเท่ากับกี่ขีดคะ 2 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 20 ขีดนั่นเองค่ะ บวกกับ 3 ขีดนะคะ 20 บวก 3 ก็จะเท่ากับ 23 ขีดนั่นเองค่ะ ดังนั้นปูหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีด เท่ากับปูหนัก 23 ขีดค่ะ กุ้งหนัก 13 ขีด กุ้งหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีด เรามีวิธีคิดดังนี้ กุ้งหนัก 13 ขีด 13 นั่นก็คืออะไรบวกกันคะ หลัก 10 ก็คือ 10 บวกกับ 3 10 ขีดเป็นกี่กิโลกรัมคะนักเรียน 10 ขีดเป็น 1 กิโลกรัม 3 ขีดเขียนไว้เหมือนเดิม ดังนั้นกุ้งหนัก 13 ขีด เป็น 1 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันหานะคะว่าปลาหนัก 24 ขีด เท่ากับกี่กิโลกรัมและกี่ขีดนะคะ 24 ขีดนั่นก็คือ 20 บวกกับ 4 ค่ะนักเรียน 20 ขีดเท่ากับกี่กิโลกรัมคะ 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัม 20 ขีดก็เท่ากับ 2 กิโลกรัมค่ะ กับอีก 4 ขีดนั่นเองค่ะ ดังนั้นปลาหนัก 24 ขีด เท่ากับ 2 กิโลกรัม 4 ขีดค่ะ ปลาหมึกหนัก 7 กิโลกรัม 1 ขีด 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดนะคะ ดังนั้น 7 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 70 ขีดค่ะ บวกกับอีก 1 ขีด 70 บวก 1 เท่ากับ 71 ขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปหอยแครง 5 กิโลกรัม หนักกี่ขีดคะนักเรียน 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 5 กิโลกรัมก็เท่ากับ 50 ขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน ปลาหมึกหนัก 2 กิโลกรัม 8 ขีด เท่ากับกี่ขีดนะคะ 2 กิโลกรัมก็เท่ากับ 20 ขีดค่ะ บวกกับอีก 8 ขีด 20 บวก 8 ก็เท่ากับ 28 ขีดนั่นเองค่ะ ปลาหนัก 25 ขีด เท่ากับกี่กิโลกรัมและกี่ขีดนะคะ 25 ก็เท่ากับ 20 บวกกับ 5 ค่ะนักเรียน 20 ขีดเท่ากับกี่กิโลกรัมคะ 20 ขีดเท่ากับ 2 กิโลกรัม 5 ขีดค่ะ อีกหนึ่งข้อแมงดาทะเลหนัก 42 ขีดค่ะ เราจะทำให้เป็นกิโลกรัมและขีดนะคะนักเรียน ก็จะเท่ากับ 40 บวกกับ 2 ค่ะ 40 ขีดเท่ากับกี่กิโลกรัมคะนักเรียน เท่ากับ 4 กิโลกรัม 2 เราก็เขียนไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า 2 ขีด ดังนั้นแมงดาทะเล 42 ขีด เท่ากับ 4 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีดนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน เราค่อยๆฝึกฝนกันไปค่ะ ต่อไปมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยกิโลกรัม กรัม และขีดนะคะ ส้มโอหนัก 2 กิโลกรัม 400 กรัม ส้มโอหนักกี่ขีดนะคะ ก่อนอื่น เรามาพิจารณากันก่อนค่ะ 2 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะนักเรียน 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 20 ขีดค่ะ บวก 400 กรัมเท่ากับกี่ขีดคะนักเรียน 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดก็ 200 กรัม 3 ขีดก็เท่ากับ 300 กรัม 4 ขีดก็เท่ากับ 400 กรัม ดังนั้น 400 กรัมเท่ากับ 4 ขีดค่ะ 20 บวก 4 เท่ากับ 24 นั่นเอง ดังนั้นส้มโอหนัก 2 กิโลกรัม 400 กรัม เท่ากับ 24 ขีดค่ะ ต่อไปนะคะ ทุเรียนหนัก 37 ขีด ทุเรียนหนักกี่กิโลกรัมและกี่กรัมนะคะ มาพิจารณาค่ะ ทุเรียนหนัก 37 ขีด นั่นก็คือ อะไรบวกกันคะนักเรียน 30 บวกกับ 7 นั่นเองค่ะ 30 ขีดเท่ากับกี่กิโลกรัมคะนักเรียน 3 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ และก็ 7 ขีดก็เขียน 7 ค่ะ จากนั้นค่ะเราจะทำให้ 7 ขีดกลายเป็นกรัมนะคะ 7 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะนักเรียน 7 ขีดเท่ากับ 700 กรัมนั่นเองนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดก็ 200 กรัม 3 ขีดก็ 300 กรัม ดังนั้น เมื่อเรานับไปเรื่อยๆ ก็จะได้ 7 ขีดเท่ากับ 700 กรัม มังคุดหนัก 49 ขีด มังคุดหนักกี่กิโลกรัมและกี่กรัมนะคะ 49 ขีดนั่นก็คือ 40 บวก 9 ค่ะ 40 ขีดเท่ากับกี่กิโลกรัมคะนักเรียน 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัม 20 ขีด 3 กิโลกรัมก็ 30 ขีด 4 กิโลกรัมก็เท่ากับ 40 ขีด ดังนั้น 40 ขีดก็เท่ากับ 4 กิโลกรัมค่ะ 9 ขีดนักเรียนก็เขียนมาเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นเราจะเปลี่ยน 9 ขีดให้เป็นกรัมค่ะนักเรียน 9 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 9 ขีดก็เท่ากับ 900 กรัมนั่นเองค่ะ เงาะหนัก 7 กิโลกรัม 600 กรัมนะคะ 7 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะนักเรียน 7 กิโลกรัมก็เท่ากับ 70 ขีดค่ะ บวกกับ 600 กรัม 600 กรัมเท่ากับกี่ขีดคะนักเรียน 1 ขีดมี 100 กรัมค่ะ 600 กรัมก็เท่ากับ 6 ขีด 70 บวก 6 ก็เท่ากับ 76 ขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปขนุนหนัก 31 ขีดค่ะนักเรียน ก็จะเท่ากับ 30 บวก 1 ค่ะ 30 ขีดก็เท่ากับ 3 กิโลกรัม 1 ขีดก็เขียน 1 ขีดลงมาเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยน 1 ขีดให้กลายเป็นกรัมค่ะ 1 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมค่ะ ส้มหนัก 1 กิโลกรัม 900 กรัม ส้มหนักกี่ขีดนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะนักเรียน 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด บวกกับ 900 กรัม 900 กรัมคือกี่ขีดคะนักเรียน 900 กรัมก็ 9 ขีดค่ะ 10 บวก 9 ก็เท่ากับ 19 ขีดนั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้อาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อยนะคะ ซึ่งครูเชื่อว่าหากนักเรียนศึกษาตัวอย่างที่คุณครูยกมาหลายๆตัวอย่างจนเกิดความเข้าใจแล้วนักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดงานที่ครูมอบหมายในวันนี้ได้แน่นอนค่ะ ซึ่งงานในวันนี้ของนักเรียนก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 135 ถึง 136 ค่ะ มีอยู่ 2 หน้านะคะ โดยหน้าแรกนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนให้ถูกต้อง และหน้าที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนจับคู่สิ่งของที่มีน้ำหนักเท่ากันค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝากแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนไปฝึกฝนทำด้วยตนเองนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ